อืม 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 ลูกใหญ่ สวัสดีครับพี่น้อง ทางฝั่งลาวบองโอนกัมพูเชีย แล้วก็ทางทางประเทศนำด้วยครับผม พบกับป้าหมีกินแซ่บช่องป้าหมี Channel นะครับ <laughs> ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นหมูทอด <laughs> แดงจึ้งครึงเลยครับผม มีผักอ่า one two three four five เออครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ลุยเลย <laughs> เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนนะครับ โอ้โห เส้นข้าวปุ้นเหนียวนุ่ม
มีหนามบ่ล่ะ
อืม <coughs> สุดยอด แซ่บยังทำประทันซิม
แจกกันแต่ว่าท่านชิม
อืม อืม สุดยอด เข้ากันเข้ากัน มองมองบองปน บกละห้องไอ้นมบรรจก โอ้ชงานอย่างนี้บ้าง มาโอเค come to eat together the papaya pak pak and also this one the noodle อืม Also this one อืม ลูกใหญ่ๆกรอบดีฮะ อือ นี่เลย <laughs> ข้าวปุ้นเหนียวนุ่มเลยครับผมนี่ หมูทอดครับ อืมลูกใหญ่อืม อืม อืม ไอ้ข้าวปุ้นมันดูดน้ำหมดละ <laughs> ทีนี้มันแซ่บครับผม อืม เข้ากันเข้ากัน อือหือ อันนี้หมูกรอบก็ได้หมูทอดก็ได้นะครับ แต่มันกรอบจริงๆ อืมสุดยอด ฝีมือคนทอด สุก อืม ลูกละน้อยแต่อร่อย อือหือ กินมะเขือเทศน้ำ อ่า จะได้รอ อืม สุดยอดบางปน สะบกละหองให้หบจมวยอาม จรุกกรอบ อือหือ
หมูทอดล่ะพี่น้องแต่ว่ามันหั้งกรอบ
ដាក់มะนาวมันจะได้ อือหือ อื้อหือ
<coughs> หน่อยหน่อยเนาะ
หืม หน่วยน้อยแต่มันแกงอร่อย ไอ อะไรนะเผ็ดอ่ะ
แก้เผ็ดบ่
แกเผ็ด แดงจริงๆ อื้อหือ มะเขือเทศ สุก
หลานจะไปเกิดในท้อง
เคี่ยวหมดแล้ว อือหือ สุดยอดเลยครับผม นี่เลย <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ